เยี่ยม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 เนาะ
อาจารย์ปุ๋ยพูดถึงหมัดของชายล่าหน่อยครับ
ชายล่าหมัดเขาดีนะเขาได้แบบมวยหมัดสมัครเล่นมาเขาได้ความเร็ว
ห มัดไฟ ต์ล่าสุดที่ต่อยหมัดที่ช่อง7ป่ะ
ใช่ครับ
น็อกยกแรกเลย ดูว่าหมัดเขาดีขึ้นไหม
หมัดคือเขาดีขึ้นแต่ว่าเนี่ยมาเพิ่มน้ำหนักให้เขา
อ๋อขาดน้ำหนักเหรอครับ
มาขาดน้ำหนักมา
น้ำหนักที่ทำยังไงครับเล่นเวทหรือว่าให้ถูกวิธี
น้ำหนักต้องเนี่ยมาเติมด้วยเป้ากลม นี่เป้าโดนัทเนี่ยเป้าตัวนี้จะหนัก
อ๋อ ครับ
พอคาเนโลเนี่ยที่มันหนักเนี่ยเพราะได้จากเป้าตัวเป้ากลมตัวนี้
ตอนแรกเนี่ยถ้าประเมินเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์
ที่มาเจอกับอาจารย์ปุ๋ยตอนแรกเนี่ยหมัดประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณ
ประสิทธิภาพนะ
ถ้าจะเอาเปอร์เซ็นต์คือเขาได้ความเร็วแค่นั้นเองมาใหม่ๆนะ
อ่า อ่า
แต่ตอนนี้เพิ่มความหนักให้เขา ก็ถือว่าโอเคแล้ว
อ่า พัฒนาขึ้น
พัฒนาขึ้น
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้ตอนนี้
ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆถ้าจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่มันยังคิดไม่ได้นะตอนนี้แต่ว่าคือเขา improve ขึ้นมา
เรื่อยๆค่อนข้างจะ คำนวณยาก
ค่อนข้างจะดีก็เหมือนกับของตะวันฉาย
ครับ
ตอนนี้เขาได้ทั้งหนักเขาได้ทั้งเร็ว
ไฟท์ไหนที่ดูว่าชายล่าใช้หมัดดีที่สุดเข้าตาที่สุด
ก็ที่ผ่านมาเนี่ย
เอาเหรอไฟท์ที่ผ่านมาเลยเหรอ
เยอะนะไฟที่ผ่านมาก็ต้องถือว่าโอเคเขาดี
แสดงว่าไฟท์นี้ก็มีหมัดเหมือนกัน
เหมือนกันคือต้องเติมนี่ทั้งหมดที่นี่เติมให้เขาหมด เติมให้เขาหมดทุกคน
อาจารย์ปุ๋ยมองยังไงบ้างชายล่าเจอ 3A ซ้ายกับซ้ายเหมือนกันด้วย
ก็ผมดูว่าคือ 3A นี่เราไม่ประมาทเขาเพราะจริงๆแล้วคือจริงๆแล้ว
ครับ
3A ตอนที่ต่อยพระจันทร์ฉายก็เหมือนกัน
ครับ
จะมาโดนหมัดลง และตรงนี้คือ 3A เนี่ยคือจริงๆแล้วอายุมวยเขาก็เยอะนะคือเราพูดตามภาษามวยอายุมวยเขาก็เยอะและชายล่านี่กำลังพุ่งขึ้นมาคือตรงนี้ก็
เก๋ากับสด
เก๋ากระสดคือว่าตรงนี้คือถ้าเบียดกันไปผมดูว่าชายล่าได้เปรียบแล้ว แต่ว่าถ้าต้นๆนี่เราก็ต้องระวังตีนซ้ายเขาคือต้องระวังเลยตรงนี้เพราะตอนตีนซ้ายเขาที่เตะพระจันทร์ฉายนี่ไม่ธรรมดาเตะหนักมาก
อาจารย์ดูชายล่ามากี่เดือนแล้วครับ
อะไรครับ
ดูชายล่ามากี่เดือนแล้ว
ก็เที่เขามาแล้วก็ต้องดูตลอดต้องดูตลอดคือดูกันมาตลอดตั้งแต่เขามาอยู่ที่นี่ดูตลอดเลยครับ ถือว่าโอเคนะ ผมก็เน้นเขาว่าเรื่องตรงนี้คือว่าซ้ายต่อซ้าย
อืม
สนุก
อืม
ไอ้นี่ก็ซ้ายนู่นก็ซ้ายแต่เราจะใช้ความเร็วกับใช้ความสด
ผมขออนุญาตรบกวนเวลาแป๊บเดียวครับก็เล่นมวยต้องออกตัวกันหน่อยนะครับใครอยากออกตัวกับผมพักยกเอกชุมพรครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย add ไลน์ไปเลย @aek86 นะครับใส่ at ข้างหน้าตามด้วยตัว A ตัว E ตัว K แล้วก็เลข 8 กับเลข 6 นะครับหรือว่าจะสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ข้างๆผมนะครับพักยกของผมเป็นระบบอัตโนมัตินะครับจบ 1 คู่ผมเคลียร์เงินเลยแล้วก็เล่นน้อย100 200เนี่ยสวยงามมากครับเพราะว่าของผมเนี่ยจริงๆแล้ว10 บาทก็เล่นได้นะครับเอาไว้ออกตัวเอาไว้ลุ้นเอาไว้เชียร์ของผมเนี่ยผมการันตีเรื่องของคุณภาพเรื่องของระบบแล้วก็เรื่องของการเงินใครมีปัญหาผมตามให้ทุกกรณีผมรับผิดชอบทุกกรณีนะครับแล้วก็ไว้ใจได้ครับหายห่วงฝากนะครับพักยกเอกชุมพร @aek86 ขอบคุณและสวัสดีครับ